เตียง Make Bed นะคะแล้วก็ เราได้ชื่อว่า MSR นะคะ Make Bed MSR ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่พี่น้องนะคะทั้งหมดนะคะได้มาร่วม ใช้บริการนะคะ ใน เรื่องของเตียง Make Bed นี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะ ตัว คุณณัฐกรเองนะคะก็มีอาการหลายอย่างนะคะอายุ 64 ปีแล้วค่ะแล้วก็มีอาการในเรื่องของข้อเข่านะคะแล้วก็ในเรื่องของสายตานะคะหลายๆอย่างนะคะระบบ ชิ้นงานของท่านพ่อครูนะคะหรือท่านมาสเตอร์นะคะเมื่อก่อนนี้นะคะก่อนหน้านั้นนะคะเราได้รับพลังงานจากเครื่องพลังงาน Make S01 นะคะซึ่งเป็นพลังงานควอนตัมนะคะ ตอนนั้นนะคะเรามีรหัส 16 รหัสนะคะแล้วเราก็ รับพลังงานแล้วพลังงานนะคะตอนนั้นคุณนัท ปวดฟันมากๆนะคะ ค่ะ ก็ได้รับพลังงาน ตรงนี้นะคะและสามารถคือ อาการปวดฟันนะคะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะไม่ต้องไปถอนฟันนะคะแล้วก็ คือทุกท่านก็ทราบนะคะว่าอาการของการปวดฟันเนี่ยทรมานมากๆนะคะและวันนี้นะคะคุณนัทก็ได้มา เข้าคอร์สนะคะ ในการ บำบัด ด้วยเตียง Make Bed นะคะ และก็ได้นำพานะคะ ครอบครัวนะคะมีพี่ชายนะคะอายุ 77 ปีนะคะท่านเป็นโรค ก็มี สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะแล้วก็เป็นโรคเกาต์นะคะก็ได้ พาท่านมานะคะแล้วก็ สุขภาพของท่านก็ดี ขึ้นโดยตามลำดับนะคะแล้วคุณนัทนะคะก็ แนะนำนะคะให้กับผู้ป่วยนะคะที่ เป็นสโตรกนะคะในเรื่องของ เส้นเลือดในสมองตีบนะคะท่านเป็นผู้นำนะคะในเรื่อง